Wilaibrands สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆที่เข้ามาแล้วทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกครั้งกับ Channel D Wilaibrands ค่ะ วิไลนะคะเอารีวิวชุดมาให้ดูนะคะ วันนี้จัดชุดให้คุณแม่สำหรับงานบวชนะคะ สีฟ้าเงินฟ้าทองเลยจ้า ลูกจะบวชทั้งทีต้องมีรัศมีเฉิดฉายนะคะ ต้องแสงอำไพดั่งแสงของธรรมะนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Z015 นะคะ จะเป็นชุดลูกไม้สีฟ้าสว่างสดใสนะคะ ตัวลูกไม้ปักลายนะคะ นี่เลยแขนนะคะก็จะเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะคุณแม่ที่สนใจเป็นเจ้าภาพงานบวชหรือชุดแม่เจ้าสาวนะคะ รุ่นนี้อย่าได้พลาดเลยชื่อว่า Z015 นะคะแล้วพิเศษมากๆคือรุ่นนี้นะคะ เรามีปักลายที่กระโปรงด้วยนะคะ เรามีปักลายที่กระโปรงด้วย จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเข้ามาไม่เยอะนะ เพราะว่าเราตัดมาไม่มากอยากให้คุณแม่ limited อีกตามเคยนะจ๊ะ ตัวนี้จ้าใช้เทคนิคพิเศษของทางร้านอีกเช่นเคย คือการวางลูกไม้นะคะนี่ แล้วเรานะคะเป็นลูกไม้ลายเส้นนะคะเฉาะดอกมาปักทำให้เป็นคอวีแบบลายหยักแบบนี้นะคะ เป็นการตัดเย็บแบบคุณภาพ ตัดเย็บแบบเกรดห้องเสื้อนะแม่นะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้นี่ได้เสื้อและกระโปรงนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีทั้งตัวนะคะ สีฟ้าสว่างสดใสค่ะ ใส่แล้วไม่หมองไม่คล้ำไม่ดำแล้วก็ดูแจ่มมากๆนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็ใช้ลูกไม้นะจ๊ะ ไม่ใช่แค่ว่าเสื้อด้านหน้ามีลูกไม้เสื้อด้านหลังเป็นพื้นไม่ของวิไลนี่เป็นลูกไม้แล้วปักลายแบบ เป็นลายลูกไม้แบบปักหนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นลูกไม้ลายนูนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเซตแรกนะคะที่จัดให้คุณลูกค้าไปนะคะสำหรับคุณแม่เจ้าภาพงานบวชที่ต้องการชุดลูกไม้สีฟ้าสวยๆสว่างไสวไปถือนะคะนี่ อันนี้นะคะสำหรับรีวิว และชุดถัดมานะคะ อันนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Z015 นะคะ มีไซส์ตั้งแต่นะคะไซส์ M อก 36 และตัวเสื้อนี้นะคะจะเป็นทรงเข้ารูปด้วยเห็นไหมมีความเว้านิดนึงตรงนี้นะคะทรงเข้ารูปนะคะ ก็อกประมาณ 36 เริ่มต้นนะคะ ใหญ่สุดที่อกประมาณ 48 นิ้วนะคะ 48 นิ้วนะ อันนี้ชื่อรุ่น Z015 รุ่นถัดมานะคะโหสำหรับแม่เจ้าสาวสีเทาค่ะ อันนี้จัดเซตให้อีกเช่นเคยนะคะธีมสีเทานะคะ ถ้าบางคนเนี่ยคุณแม่ผิวคล้ำหรือว่าเป็นงาน ในเชิงกลางวันอะไรเงี้ยพอใส่สีเทาเข้มมากคุณแม่ก็บอกว่าเอ้ยชุดแม่ก็ดำอะไรเงี้ยก็มานี่เลยนะคะ A004 ค่ะ เป็นลูกไม้ปักคอทรงเหลี่ยมคอแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงดีไซน์แบบผู้ดีผู้ดีนะ ลูกไม้นะคะจะเป็นปักเลื่อมนะคะ สวยงามระยิบระยับ แต่งแขนระบายด้วยผ้าออร์แกนดี้2ชั้น และแต่งเอวระบายด้วยผ้าออร์แกนดี้2ชั้น มาพร้อมกับกระโปรงทรงสอบผ่าหลัง ซึ่งรุ่นนี้ limited อีกเช่นเคยคือ มีการเพิ่มเอวยางให้ด้วยนะคะ มีการเพิ่มเอวยางให้ด้วย เพราะว่าเวลาเราทานในงานมงคลอะไรอย่างเงี้ย ทานข้าวทานอะไรก็จะไม่อึดอัดจนเกินไปใส่สวยพอดีตัว แล้วก็ใส่แล้วดูหรูมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่วันนี้จัดส่งถึงมือคุณลูกค้าไปกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ แล้วมีอีกหลายๆชุดที่จัดกันไปอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีทองนะคะ หรือจะเป็นสีชมพูนะคะ อย่างเนี้ยสีทองจักรพรรดินะคะ เป็นคอปก2ชั้น ลูกไม้มาแบบแม่เอ้ยเต็มสุดๆนะคะ รุ่นนี้ ถัดมานะคะ เป็นสีชมพูค่ะ โอ้โห รุ่นนี้เมื่อวานคุณแม่ก็มาสอยกันไปนะคะ เป็นตัวนี้นะ กระโปรงเป็นหางปลาเล็กด้วยนะคะ หางปลาเล็ก หางปลาเล็กเป็นยังไง ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทรง A แบบที่ คุณน้องหุ่นคุณนายนี่ใส่อยู่นะคะ บางคนมองหุ่นตัวนี้ทำไม เอ๊ะ แขนมัน ไม่เหมือนกันเหรอคะแม่ค้า จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆอ่ะ แขนตัวเนี้ยมันเป็นแขนพองก็ได้ แต่ว่าถ้าอีกวันนึงเราต้องไปออกอีกงานนึงแล้วแบบ เอ้ย เสื้อตัวนี้สีสวยฉันใส่แล้วราศีเกิด ตัวเนี้ยมันเป็นยางตรงนี้นะคะ ชื่อ A007 นะ ผลักขึ้นไป ยางมันจะรัดพอดีแขน แต่ว่าไม่ได้รัดแน่นจนแบบเส้นเลือดตีบ แล้วก็ต้องเอาไปฉีดเข็มฉีดยาไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันแค่แบบอยู่ได้อะอยู่ทรงอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นอีกแขนหนึ่งด้วย อันนี้ 2 in 1 ชื่อ A007 นะคะ มีสีทองกับสีชมพู กลับมาที่ตัวนี้ก่อน นี่ อันนี้ชื่อ A006 นะคะ เป็นลูกไม้จัดเต็ม โอ้ ไปดูรีวิวหน้าเพจได้เลยแม่จ๋า เมื่อวานแค่คุณแม่มาที่ร้านซื้อปั๊บลองปุ๊บ โอ้โห อย่างกับออกงานเรียบร้อยแล้วถือกระเป๋าใส่มุกซะหน่อย บาดใจสุดๆนะคะ แล้วที่ร้านก็มีเสื้อชายที่ตอบโจทย์ชุดคู่ด้วยนะ ที่ตอบโจทย์ชุดคู่ด้วยนะ คือที่ร้านมีชุดหลายสีนะคะ แล้วก็สามารถแมทได้ทั้งชายและหญิงด้วยนะคะ เพราะบางทีคุณพ่อเจ้าบ่าว คุณพ่อเจ้าสาวก็อยากได้ชุดที่แมทกับคุณแม่ ใส่คู่กันว่าพ่อสีชมพูแม่สีชมพู เวลาขึ้นไปบนเวทีถ่ายรูปก็สวยถูกต้องไหมนะ เนี่ยที่ร้านก็มีหลายสีหลากสไตล์นะคะ ถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไงเนี่ยก็สอบถามกันมาได้ว่าเนี่ยอยากได้สีไหน ดูแขนตัวนี้นะ โอ้โห ลูกไม้ลายปักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นคอวีนะคะ นี่คอวีนะ ชื่อ A005 นะคะ ชื่อ A005 สีจริงของเขาคือสีชมพูนะคะ สีชมพูสว่างไสว บางคนถาม เอ๊ะแม่ค้าทำไมต้องบอกสีชมพูล่ะคะ นี่ อันนี้คือสีชมพู อันนี้คือสีกลีบบัว อันนี้คือสีกระปิ มันชมพูเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าขา แต่ว่าความเฉดชมพูเนี่ยมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นชมพูโรสโก ชมพูโอรส ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน แม้กระทั่งสีทองเองนะคะ ก็มีทองเข้ม ทองน้ำตาล ทองเปลือกไม้ ทองจักรพรรดิ ทองโอวัลติน ทองน้ำผึ้ง ทองครีมนะคะ ที่ร้านก็จะมีหลายๆเฉดทอง ไม่ว่าคุณแม่ คุณเพื่อน คุณพี่ คุณน้อง อยากจะใส่ชุดออกงานไปเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร สามารถสอบถามกันมาได้ แล้วรวมไปถึงที่ร้านเองนะคะ ก็มีจำหน่ายเครื่องประดับไม่ว่าจะทำแหวนเพชรสร้อยเพชรสร้อยมุกนะคะ ก็สามารถสั่งกันมาได้นะคะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้านอยู่ที่นะคะ โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อย สั่งออนไลน์ส่งทั่วโลกวันนี้ลูกค้าก็เพิ่ง confirm มาบอกว่าเนี่ยของที่ส่งไปสิงคโปร์ถึงแล้วนะคะ เนี่ยไม่มีชุดสีทองสีทองโอ้โห งามชมชมอยชดช้อยมากๆนะคะ สีน้ำเงินเราก็มีนะเนี่ยลูกค้าขาสีกรมก็มีเนี่ยสีกรม นะ สีน้ำเงิน สีกรมนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจหาชุดกำลังหาชุดแม่เจ้าสาว คุณมีชุดงานแต่งแบบมินิมอลแล้ว แต่ว่าชุดแม่เจ้าสาวแบบมินิมอลหรือไม่มินิมอลก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้ ก็สามารถมาตามหากันได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนวิไลก็มีขนส่งส่งไปให้ได้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจชุดลูกไม้ ชุดคุณแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวออกงานนะคะ ก็ 0953766659 หรือ Line @Wilaibrands นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่ แล้วก็ไลฟ์สดนี้อยู่ ขอให้ทุกท่านเฮงรวยปัง ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ